ขอรูทีนรักษาสิวหน่อย
เอาสิวแบบไหนว่ามา
สิวอุดตัน
สิวตันจะมีทั้งหัวดำหัวขาวรักษาเหมือนกัน routine ตอนเช้าใช้เจลล้างหน้าอ่อนๆที่ผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย BHA แบบทาทิ้งไว้ช่วยลดตันลดการก่อสิวใหม่ มอยเจอไรเซอร์เลือกเสริมชั้นผิวเนื้อเบาปิดจบด้วยกันแดดเนื้อเบาๆมี antioxidant จบเลยแค่นี้
แล้วกลางคืนล่ะ
กลับบ้านมารีบใช้ cleansing water เช็ด เจลล้างหน้าตอนกลางคืนเน้นอ่อนโยนไม่มีสารผลัดเซลล์ผิว เติมมอยเสริมชั้นผิว เติมและกักเก็บความชุ่มชื้นด้วยเนื้อเจลครีมอีกสักหนึ่งขั้นตอน ปิดจบด้วยยาทากลุ่มเรตินอยด์ทาเท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอ
ขอรูทีนรักษาสิวตุ่มนูนแดง
สิวนูนแดงกดเจ็บมีหนองแบบนี้เรียกว่าสิวอักเสบ ถ้าอักเสบไม่เกิน 10 เม็ด routine ตามนี้ได้เลย เช้าเจลล้างหน้าสำหรับผิวมันลดอุดตัน BHA แบบทาทิ้งไว้ลดสิวอักเสบ มอยเสริมชั้นผิวให้ผล soothing เนื้อเบา ปิดจบด้วยกันแดดเนื้อเบา แค่นี้เลย
แล้วรูทีนกลางคืนล่ะ
กลับบ้านมาอย่างแรกให้เช็ด cleansing กดให้ชุ่มและเช็ดหน้าไม่เกิน 3 รอบ ล้างน้ำเปล่าใช้ทิชชู่ซับหน้าให้แห้ง ทายา benzoyl peroxide 5-15 นาที ตามด้วยใช้เจลล้างหน้าที่อ่อนโยน